สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เคยสังเกตตัวเองไหมครับว่าทำไมคบกับใครถึงอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน แป๊บๆก็มีเรื่องให้ต้องเลิกร้างห่างกันไป บางคนก็โทษพรหมลิขิตบ้างละหรือบางคนก็เอาแต่บ่นว่าผู้ชายไม่รู้จักพอ แต่ความจริงแล้วยังมีสิ่งที่คุณสาวๆมักมองข้ามไป นั่นก็คือลักษณะนิสัยของตัวเองที่อยู่ร่วมกับแฟนไม่ได้ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 7 ลักษณะของผู้หญิงที่หนุ่มๆพร้อมจะทิ้งได้ทุกเมื่อนำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน แล้วคุณกำลังเป็นแบบนี้กันอยู่หรือเปล่า ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 ผู้หญิงปากคอเราะร้าย แน่นอนครับว่าคำพูดมีส่วนอย่างมากในการสื่อสารและการใช้ชีวิตคู่ หากคุณอยู่ด้วยกันแบบที่ชอบพูดจาประชดประชันใส่กัน พูดคำหยาบจนติดเป็นนิสัย หรือปากร้ายชอบด่าชอบแช่ง ในตอนที่ทะเลาะกัน ผู้หญิงลักษณะนี้เป็นอีกหนึ่งประเภทที่ผู้ชายจะไม่ทนครับ ข้อที่ 2 ผู้หญิงเจ้าบงการ ผู้หญิงที่ชอบออกคำสั่งกับแฟนทำตัวเหมือนแม่มากกว่าคู่ชีวิต หรือแม้แต่ก้าวก่ายกระทั่งเรื่องส่วนตัว ความคิด การเป็นตัวเองของเขา นอกจากจะทำให้คุณผู้ชาย รู้สึกเบื่อหน่ายและอึดอัดแล้ว ยังอาจทำให้เขาตัดสินใจหนีห่างจากคุณได้ง่ายๆ เช่นกันครับ ข้อที่ 3 ผู้หญิงขี้ระแวง ควรมีลิมิตในข้อนี้ให้มากๆครับ เพราะการที่เป็นผู้หญิงที่ระแวงจนเกินไป ไร้เหตุผล มันจะทำให้ผู้ชายหมดความสุขในชีวิตคู่ เนื่องจากการเป็นคนที่ขี้ระแวงนั้น สามารถนำปัญหามาสู่ชีวิตคู่ของคุณได้ทุกเมื่อครับ ข้อที่ 4 ผู้หญิงไม่เอางาน ผู้หญิงที่คอยแต่จะให้แฟนเป็นฝ่ายเลี้ยง คอยให้แฟนทำมาหากินอยู่ฝ่ายเดียว ผู้หญิงลักษณะนี้เป็นอีกหนึ่งประเภทใหญ่ๆ ที่ผู้ชายมองว่าเป็นคนไม่จริงใจ อีกทั้งยังเป็นผู้หญิงที่ไม่เอาไหนอีกด้วยครับ ข้อที่ 5 ผู้หญิงเจ้าเล่ห์เป็นประเภทที่ชอบโกหกไหลลื่นเป็นปลาไหล หรือชอบมีข้ออ้างต่างๆ นานา ผู้หญิงประเภทนี้หากจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน จะยิ่งเพิ่มความเจ้าเล่ห์ทำให้ผู้ชายเชื่อใจไปเรื่อยๆ แต่คุณจงรู้ไว้ หากเมื่อไหร่ที่เขารู้ความจริง เมื่อนั้นรักต้องพังอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 6 ผู้หญิงงี่เง่าเอาแต่ใจ ก็เพราะผู้ชายมองว่าหากจะใช้ชีวิตกับคนแบบนี้ไปจนแก่เฒ่า คงหาความสุขในชีวิตได้ยาก ดังนั้นการที่เป็นคนงี่เง่าเอาแต่ใจ เอาใจตัวเองเป็นใหญ่ หรือมักจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง ก็มักจะถูกผู้ชายทิ้งก่อนเสมอครับ ข้อที่ 7 ผู้หญิงเห็นแก่ตัว สำหรับผู้หญิงที่มีนิสัยและลักษณะแบบนี้ การจะอยู่ในสถานะไหนก็คงยาก ไม่ว่าเพื่อนหรือแฟน เพราะการที่เห็นแก่ตัวมากเกินไป ถือเป็นสิ่งที่คนรอบข้างรับไม่ได้อย่างยิ่ง ฉะนั้นแล้วควรมีในขีดจำกัดที่พอดีจะดีกว่า อย่าเห็นแก่ตัวมากจนเกินไปครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 7 ลักษณะของผู้หญิงที่หนุ่มๆ พร้อมจะทิ้งได้ทุกเมื่อจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คือลักษณะของผู้หญิงที่ไม่ว่าจะคบกับผู้ชายคนไหน ก็มักจะไปไม่รอดถึงฝั่งสำหรับคุณสาวๆคนไหนที่ลองตรวจเช็คตัวเองแล้วพบว่าเข้าข่ายตามนี้อยู่แล้วก็คงถึงเวลาที่คุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนอื่นบ้างแล้วล่ะ ไม่อย่างนั้นอาจจะต้องอยู่เป็นโสดไปตลอดกาลก็เป็นได้ครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ